คนบังดี้เหมือนผู้ชายอินเดียเลยนะคะ
เหมือนอินเดียยังไง
เวลากินข้าวเนี่ยนะคือเขาจะไปนั่งรอแบบเฉยๆเลยอะให้ช่วยคนข้าวอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะก็คือแกจะนั่งเฉยๆเลยอะบางนี่ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยทุกคน กินข้าว กินข้าวได้แล้ว
คนที่อันกุ๊กบอกว่าบังดี้เป็นผู้ชายอินเดียนะครับบังดี้ก็ไม่ปฏิเสธนะครับว่าบังดี้ <laughs> ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเวลากินก็รอกินอย่างเดียวจริงๆนะครับ
ทำไมอะแล้วทำไมบางดี้ชอบแบบเวลากินข้าวเวลาจะกินข้าวบางดี้ชอบนั่งเฉยๆอะ
ก็ชอบนั่งเฉยๆก็ขี้เกียจอะ จบปะจบปะ
คือ ความสงสัยตอนแรกคือกุ๊กสงสัยว่า
เออ
เอ๊ะปกติเวลากินข้าวกันอะคือ ก็ต้องช่วยกันแบบหยิบจานหยิบชามหยิบช้อนหรืออะไรอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือนึกออกไหมคือเชื่อว่าเมียแต่ละบ้านหรือว่าภรรยาแต่ละบ้านเนี่ยต้องมีความสงสัยข้อเนี้ยเหมือนกุ๊กแหละ
อืม
แต่ บางนี่ก็จะแบบว่านั่งเฉยๆอ่ะคือแค่หยิบช้อนก็คือจะแบบก็จะไม่หยิบอ่ะคือกุ๊กต้องเดินมาหยิบช้อนให้อ่ะเออคือสงสัยไง
เออ งั้นเรามาช่วยกันทุกอย่างเลยได้ไหม อย่างแรกก่อนเลยค่าใช้จ่ายต่อเดือน ช่วยกันมา
ไม่ช่วย เราก็จะนั่งเฉยๆเหมือนกัน
ทำมึน
เราก็จะนั่งเฉยๆเหมือนกัน
อันกุ๊กก็จะทำมึนนะครับ
นั่งเฉย
เออแล้วมันก็แฟร์แล้วนี่
ๆไม่
คนนี่แหละครับอันกุ๊กตัวจริงนะครับทุกคน
โหโหโห
โอ้ย
ขอล็อกคอ
แค่นี้ก่อนนะทุกคน
ล็อกคอ
อันนี้อ่ะถ่ายตอนทอดไข่เจียว
เตาอันเนี้ยมันเป็นเตาไฟฟ้าเนี่ยมันแบบมันไฟมันตัดมันชอบตัดอะตัดกลางคันอะมันไม่เหมือนเตาแก๊สอะ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยทุกคน กินข้าว กินข้าวได้แล้ว